วันนี้ไปเล่นสนุกจังเลย
ใช่ สนุกมากเลย
ทำไมพวกเธอถึงกลับบ้านช้าฮะ
หนูขอโทษกับแม่อย่าทำอะไรหนูเลย
รู้ไหมว่านี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว จะไปไหนนะฮะ
แม่ใจดีปะทะแม่ใจร้าย แม่ใจร้ายลูกจ้องทีวีใกล้ๆ
คงได้เวลาแล้ว
สนุกจังเลย
ลูก ทำไมจ้องทีวีใกล้แบบนี้ รู้ไหมว่าจ้องทีวีมันเสียสายตา อยากตาบอดมากใช่ไหมงั้นก็จ้องเข้าไป
หนูขอโทษแม่ หนูสัญญาหนูจะไม่ทำอีกแล้ว
ปิดไปเลยไม่ต้องดู
ไม่
แม่ใจดีลูกจ้องทีวีใกล้ๆ
น่ากินจังเลย
เอาลูกทำอะไรเนี่ย มาลูกถอยออกมาค่ะ ถอยออกมาค่ะ
คราวหลังถ้าจะดูให้ออกห่างจากทีวีด้วยนะลูกเดี๋ยวมันจะเสียสายตาและที่สำคัญอย่าลืมเปิดไฟนะ
ค่ะแม่
คุณแม่
เย้สนุกจังเลย
ฉันว่าเราห่างจากทีวีอีกหน่อยไหมมันใกล้เกินไปอยู่นะ
เย้สนุกจังเลย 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 ว้าวสนุกจังเลย
แม่ใจร้ายลูกกลับบ้านช้า
วันนี้ไปเล่นสนุกจังเลย
ใช่ สนุกมากเลย
ทำไมพวกเธอถึงกลับบ้านช้าฮะ
หนูขอโทษกับแม่อย่าทำอะไรหนูเลย
รู้ไหมว่านี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว จะไปไหนนะฮะ
แม่ใจดีลูกกลับบ้านช้า
วันนี้กลับบ้านค่ำแม่ต้องด่าแน่ๆเลย
นั่นสิ
ลูกๆ ทำไมกลับบ้านค่ำ นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว รู้ไหมแม่เป็นห่วง คราวหลังอย่ากลับบ้านค่ำนะลูก ถ้าลูกเป็นอะไรขึ้นมา แม่ต้องเสียใจแน่ๆเลย
ค่ะแม่
ค่ะแม่
หนูจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
ดีแล้วลูกป่ะ แม่ทำกับข้าวไว้ให้แล้ว
เย้
เย้
แม่ใจร้ายลูกไม่ล้างมือ
หิวข้าวแล้วไม่ไหวแล้วเนี่ยน่ากินจังเลย หิว
ลูก จะกินข้าวแล้วล้างมือหรือยัง
ยังไม่ได้ล้างค่ะ
งั้นก็ไม่ต้องกิน ถ้าไม่ล้างมือแม่ก็ไม่ให้กินแล้ว
แม่ใจดี ลูกไม่ล้างมือ
ลูกล้างมือหรือยังจ๊ะ
ยังค่ะ
ไปล้างมือเดี๋ยวนี้เลย ไม่รู้ว่าวันหนึ่งเราจับอะไรมาบ้าง เชื้อโรคแบคทีเรียอาจจะอยู่ในมือเราก็ได้ ไปล้างนะลูกนะ เพื่อสุขภาพที่ดี
ได้ค่ะ
เก่งมากลูก
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย